เรามาดูเทคนิคการหาเลขจำนวนเรียงกันนะคะ วันนี้ครูมีเทคนิคลัดดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ในส่วนของการหาเลขจำนวนเรียงกันนะคะ เราต้องดูก่อนว่าไอ้เลขจำนวนเรียงกันนั้นนะเป็นเลขที่เป็นจำนวนคี่หรือว่าจำนวนคู่ อย่างเช่นตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ค่ะจำนวนเต็ม 5 จำนวนเรียงกันรวมกันได้ 290 5 จำนวนอันนี้ถือว่าเป็นเลขคี่มี 5 ตัวเรียงกันรวมกันได้ 290 จงหาผลบวกของจำนวนที่ 2 แล้วก็จำนวนที่ 3 เมื่อเรียงจากน้อยไปมากนะคะ วันนี้ครูมีเทคนิคมาบอกค่ะว่าเวลาเราจะทำคิดเลขเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเขียนเป็นสมการเนี่ยเรามีวิธีคิดอย่างไรนะคะไอ้5จำนวนเรียงกันเนี่ยให้เราเอาผลรวมนะคะ มาหารด้วยจำนวนได้เลย ผลรวมคือ 290 ค่ะ แล้วก็หาร 5 ได้เลย สิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือจำนวนที่อยู่ตรงกลางค่ะ จำนวนที่อยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นเราเอา 290 มาหาร 5 ค่ะ 290 หาร 5 ไปหารพร้อมกันนะ 5 5 25 เหลือเศษ 4 5 8 40 ค่ะ กลายเป็น 58 แสดงว่า 58 ตรงนี้ก็คือจำนวนตรงกลางนั่นเองค่ะ เรามีทั้งหมด 5 จำนวนค่ะ 1 2 3 4 5 ตรงกลางคือ 58 ดังนั้นรอบข้างเรารู้หมดแล้วนะคะ เพราะเป็น 5 จำนวนเรียงกัน เอาฝั่งน้อยก่อนก็จะเป็น 57 แล้วก็ 56 ฝั่งมากก็จะเป็น 59 แล้วก็ 60 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ผลบวกทั้งหมดรวมกันจะได้ 290 ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคลัดมาให้นะคะ ก็คือเอาผลรวมนั้นอะหารด้วยจำนวนคุณจะได้จำนวนตรงกลางทันทีค่ะ และไปดูสิ่งที่โจทย์ถามต่อ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าจงหาผลบวกของจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 เมื่อเราเรียงจากน้อยไปมาก เราก็ไปดูจำนวนที่ 2 คืออะไรคะ 57 จำนวนที่ 3 คือ 58 เราเอามาบวกกันค่ะ ให้เอา 57 กับ 58 มารวมกัน จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 7 บวก 8 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 5 บวก 5 ได้ 10 ทด 1 เป็น 105 เพราะฉะนั้นผลรวมของจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 เลยตอบ 105 ค่ะ สำหรับในข้อนี้ค่ะ